บทที่ 38 กลับดอย นับดาวเคลียร์งานอีกอาทิตย์กว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ปัญหาทุกอย่างถูกแก้ แต่บริษัทก็สภาพร่อแร่พอสมควร ทว่าก็ยังสามารถประคับประคองต่อไปได้ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอยังดำรงตำแหน่งอยู่ในบริษัท ปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะกลับมาเกิดซ้ำได้อีก นับดาวรู้ ว่านี่คือโลกของธุรกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้าเป็นศัตรูกับใครสักคน แล้วคนผู้นั้นเป็นคนใหญ่คนโต หากว่าคุณไม่เก่งมากพอ ก็เตรียมตัวดับสนิทได้เลย สำหรับนับดาวที่ยอม ก็เพราะตัวเองเป็นฝ่ายผิด และอีกอย่างคือพวกเขายังไม่เล่นงานปลายเดือน ดังนั้นเธอเลยยอมตกเป็นรองให้พวกเขารังแก สองสาวคุยกับท่านนฤทธิ์และคุณหญิงเรียบร้อย ว่าจะพากันไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกสักระยะ หรือบางทีอาจตลอดไป ถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นไม่คลี่คลาย คุณหญิงแม่ของนับดาวร้องห่มร้องไห้ เพราะลูกสาวต้องไปไกลจากตัวเอง เดือดร้อนนับดาวต้องไปค้างอยู่ที่บ้านเป็นอาทิตย์ เพราะต้องการชดเชยให้ผู้เป็นมารดา แล้วที่ร้านเพชรของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ นับดาวถาม ธุรกิจของครอบครัวเธอคือการขายเพชร แต่หากเธอเลือกที่จะทำธุรกิจของตนมากกว่า ด้วยว่าอยากให้บิดามารดาพอใจ อีกอย่างคือ นับดาวไม่ชอบกิจการที่ทำการค้าภายในครอบครัว เพราะมันไม่เป็นส่วนตัว และไม่มีอิสระ ก็ดีอยู่นะคะลูก คือว่าท่านรัฐมนตรีใจดีมาก ที่ไม่ได้ทำอะไรกับธุรกิจของแม่ หึ ก็ไม่แน่หรอก ฝ่ายสามีเอ่ยแซวภรรยา ดีไม่ดีเดี๋ยวไอ้รัฐมนตรีมันอาจมาบุกตรวจค้น เพื่อตรวจสอบบริษัทของเมียเขาก็เป็นไปได้ หาเรื่องแกล้งเล่น พอถึงตอนนั้น เขาเองก็คงนั่งขำอยู่บ้าน รู้ดีเลยล่ะ ว่าคนบ้านนั้นโกรธมาก ที่บ้านนี้ไม่ยินยอมทำตามข้อตกลง กลับเงียบหาย แล้วทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ท่านนายพลนฤทธิ์ก็รู้ดีว่า เพื่อนคงไม่เล่นกันจนถึงหมดตัวหรอก มันก็แค่ทำเพื่อความสะใจ หรือไม่ก็ระบายความแค้นที่ถูกหักหลังก็เท่านั้นเอง ก็ทำไงได้ล่ะคะ เราเป็นฝ่ายผิดนี่นา คุณหญิงยังยิ้มได้ หล่อนกับมารดาของไลลาก็ไม่ได้คุยกันมานานแล้วนับตั้งแต่วันที่ไปขอยกเลิกการแต่งงาน จากเพื่อนรักเพื่อนสนิท กลายมาเป็นว่าต้องบาดหมางใจกันตอนแก่ ขอโทษท่านทั้งสองด้วยนะคะ ปลายเดือนรู้สึกผิดอีกครั้ง คุณหญิงยกมือห้าม เหมือนจะบอกว่าพอแล้ว ทุกคนมันก็ผิดเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ ไม่มีใครดีไปกว่าใคร แต่หากจะผิดมากผิดน้อย นั่นก็เป็นอีกเรื่อง เอาเป็นว่าเราเลิกพูดถึงเรื่องอดีตกันเถอะนะ เบื่อจะฟังเต็มทนแล้ว ต้องเดินหน้ากันไปต่อ คนใหญ่ที่สุดของบ้านกล่าว ท่านนฤทธิ์ไม่อยากให้ทุกคนจมกับอดีต โดยเฉพาะเขานี่แหละ ความผิดใหญ่หลวงที่สุด แต่เขาก็ขอโทษไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ทุกคนพยักหน้ารับปากว่าจะไม่พูดเรื่องนั้นขึ้นมาอีก แล้วนี่จะขึ้นดอยกี่วันคะลูก คุณหญิงถามนับดาว นับดาวจึงตอบว่า น่าจะสักสองสามวันค่ะคุณแม่ แล้วหนูจะกลับมา พาพี่เดือนไปอยู่บ้านที่โน่น แผนถูกกางออกมาแล้วว่าพวกเธอทั้งสองจะพากันไปซื้อบ้านที่โน่นก่อน พอได้บ้านแล้วพี่เดือนจะไปอยู่ก่อน ส่วนนับดาวจะกลับมาเคลียร์งานทางนี้จนกระทั่งขายกิจการเรียบร้อย ถึงจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ในระหว่างนี้หากคิดถึง ก็แค่บินไปหาเท่านั้นเอง ออกเดินทางพรุ่งนี้กันแล้วใช่หรือเปล่า ฝ่ายบิดาถามขึ้นบ้าง ขนาดบริษัทหายใจร่อแร่ ลูกสาวของเขากลับยิ้มออก แสดงว่ามันรักของมันจริงๆ เขาละนับถือนับดาวเหลือเกิน ค่ะ ว่าจะไปดูหน่อยว่าที่ผ่านมาพี่เดือนใช้ชีวิตอยู่ยังไง ซ่อนใครเอาไว้บนดอยหรือเปล่า มือกอดหนับเข้าที่เอว นับดาวมีความสุขมาก ยิ่งเห็นบิดามารดาให้การยินยอมและเอ็นดูคนรักมากเท่าไหร่ นับดาวก็ยิ่งรู้สึกสุขใจและขอบคุณพวกท่านจากหัวใจจริง แต่พ่อว่าไม่น่าจะมีนะ คนของนฤทธิ์ที่ประจำอยู่ที่ดอยนั่น คอยรายงานเรื่องของปลายเดือนอยู่ตลอด หญิงสาวยังคงใช้ชีวิตเป็นโสด ไม่แม้กระทั่งให้โอกาสใคร ปลายเดือนยังใช้ชีวิตปกติ เข้าเมืองมาพบจิตแพทย์ปีละสองครั้ง งั้นขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องออกบ้านกันตั้งแต่เช้า อะไรกันคะลูก นี่เพิ่งจะหนึ่งทุ่มเองนะ คุณหญิงเอ่ยแซวลูกสาว นับดาวนี่เป็นเอามาก หลงหนูปลายเดือนแบบโงหัวไม่ขึ้น กลับมาจากทำงานก็เดินตามหาคนพี่ก่อน เรียกได้ว่าพ่อกับแม่นี่เหมือนส่วนเกิน คิดมาแล้วนางก็ได้แต่ส่ายหน้า แหมคุณแม่คะ ก็ข้าวใหม่ปลามันนี่คะ ลูกสาวก็ช่างหยอก ไม่ใช่อะไร ปลายเดือนกับนับดาวยังไม่ได้จัดกระเป๋ากันเลย ไหนจะพรุ่งนี้ต้องออกตั้งแต่ตีสี่อีก เรามีแผนเที่ยวตลอดทาง ก็ถ้าพี่เดือนอยากเที่ยว นับดาวก็ต้องตามใจ นับดาวจูงมือปลายเดือนขึ้นมาด้านบน พอมาถึงห้องก็สวมกอดคนรักทันที ก็อย่างที่บอกมารดาไปว่ามันช่วงข้าวใหม่ปลามัน ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่นับดาวก็มีความสุขอยู่ดี ปล่อยก่อนนะคะ ให้พี่ได้จัดกระเป๋าก่อนสิ ก็เล่นมาบอกกันเมื่อเช้าว่าจะเลื่อนการเดินทางเข้ามาเป็นพรุ่งนี้ ปลายเดือนก็เลยไม่ได้จัดกระเป๋า คิดถึงจัง พี่เดือนคิดถึงนับหรือเปล่าคะ คิดถึงสิคะ แล้วนี่เป็นอะไร ทำไมวันนี้คุณนับดูอ้อนจังเลย ปลายเดือนเคยไปที่ทำงานของคนรัก ที่นั่นท่านประธานวางตัวเหมือนคนดุ หน้านี้เรียบตึง อย่างกับคนไปฉีดโบท็อกมา แต่พออยู่บ้าน เหมือนคนละคน ก็คนมันคิดถึง วันนี้นอนกลางวัน นับยังฝันถึงพี่เดือนเลยนะ ฝันว่าอะไรคะ ฝันว่าพี่เดือนไปลักพาตัวนับมา เอ๋ ทำไมถึงฝันแบบนั้นล่ะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เดือนเอานับไปไว้ในถ้ำ แล้วจับนับทำผัว มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะ ลูกเราขี่ม้านิลมังกรด้วยนะ ฝันของนับดาวช่างประหลาดเหลือเกิน เดี๋ยวนะคะ พล็อตนี่มันคุ้นคุ้น ปลายเดือนว่าพลางครุ่นคิด ว้าย คุณนับ คนบ้า มาว่าเขาเป็นผีเสื้อสมุทรเนี่ยนะ ใจร้าย เดี๋ยวฟาดด้วยปากเลย ก็นับฝันแบบนั้นจริงๆค่ะ อ่านกลอนมากไปหรือเปล่าคะ โห คุณสามีของปลายเดือน กินเยอะแล้วฝันเยอะจริงๆ แล้วคือ คุณนับคิดว่าตัวเองเป็นพระอภัยมณีเนี่ยนะคะ แค่คุณนับมีจูพี่ก็ไม่เอาแล้วค่ะ ปลายเดือนว่าแล้วสะบัดหน้าเชิด สำหรับเธอ เพศหญิงเท่านั้น no care no สนคนมีกระบอง แต่ถ้ากระบอกปลอม อันนั้นก็โอเค คิดมาแล้วก็เขิน คืนนี้คุณนับจะ จุดจุดจุด อีกไหมนะ แต่ถามจริงเถอะ เมื่อไหร่คนอย่างเธอถึงจะเลิกขาอ่อนสักที คิดแล้วปลายเดือนก็สลัดความคิดบ้าๆออกจากศีรษะ เธอเดินไปหยิบกระเป๋าออกมาเพื่อเตรียมชุดสำหรับขึ้นดอย ใครว่าล่ะ นับไม่ใช่พระอภัยมณีนะคะ นับดาวเองก็เข้าไปเลือกเสื้อผ้าของตนเองเช่นกัน อ้าว อย่าบอกนะคะว่าคุณนับเป็นพระเจ้าตาน่ะฤาษีเหรอ โอ๊ยบาปกินหัวขี้กลากกินหลังพี่พอดีค่ะ เปล่าสักหน่อย นับดาวยิ้มกลิ่มปลายเดือนจึงถามกลับ แล้วเป็นอะไรคะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นม้านิลมังกรน่ะ นี่พี่ถึงกับเอาม้าเป็นผัวเลยเหรอคะ คุณนับฝันอะไรเนี่ย เปล่าสักหน่อยค่ะนับฝันว่าตัวเองเป็นนางเงือก อุ๊ยตะ จริงเหรอคะพี่นี่ตาแหลมคมชะมัดเลยนางเงือกสวยเป็นนางเอกอีกต่างหากพี่ชอบ ว่าแต่ นางยักษ์กับนางเงือกมีลูกได้ยังไงคะ พี่เดือนอยากรู้หรือเปล่าว่ามีลูกได้ยังไง นับดาวนั่งลงแล้วเริ่มพับเสื้อผ้าของตัวเองไปด้วย ถ้าอยากรู้ก็ขยับมาสิคะ ไม่เอาหรอก จะทำอะไรพี่อีกคะ ยังไม่สามทุ่มเลยนะ ว่าแล้วปลายเดือนก็บิดตัวเขินคุณนับฉายานับวันหื่น ไม่อยากรู้เหรอคะว่ามีลูกด้วยกันได้ยังไง อยากรู้ก็ได้ค่ะ ปลายเดือนขยับเข้าไปหาเขาทำทีเล่นตัวไปงั้นแหละก่อนที่จะเอียงหูซ้ายให้อีกฝ่าย ในฝัน นางเงือกไม่มีขาใช่ไหมแต่มีไอ้นั่นอันเท่าแขนเลยนะ โอ๊ยตายคุณนับฝันอะไรเนี่ย ว่าแต่ คืนนี้พี่อยากฝันด้วยจังเลย <laughs> ลองของจริงเลยปะล่ะ นับดาวมองคนปากดีส่วนเรื่องแบบนี้ปลายเดือนเองก็ไม่เคยยอม มาสิคะพี่เคยกลัวที่ไหน พอเจอหน้างานค่อยขาอ่อนอีกทีก็แล้วกัน รถคันหรูเตรียมจะออกจากคฤหาสน์หลังงามของท่านนฤทธิ์ปลายเดือนตื่นมาตั้งแต่เช้าทำอาหารเผื่อหิวระหว่างทางนับดาวขนของขึ้นรถมีของฝากที่ปลายเดือนเตรียมเอาไว้ไปฝากคนที่อยู่ทางโน้นด้วย เอาของขึ้นรถครบแล้วใช่ไหมคะ ปลายเดือนถามคุณสามี ของหนักไม่ให้เมียยก บอกว่ามดลูกเมียจะหย่อน เดี๋ยวจะมีเจ้าตัวน้อยไม่ได้ เธอก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้าเธอมีลูกให้ไม่ได้ แล้วจะไม่รักเธองั้นหรอ คุณนับก็บอกว่ารัก ถ้ามีให้ไม่ได้ คุณนับก็ท้องแทนเอง จะเอากี่คน หรือถ้าอยากได้แฝด ก็ทำไปเลยหลายๆคน โอ๊ย แม่ทูลหัวของเมีย สามีแบบนี้จะหาที่ไหนกันได้คะ อ้าว คุณแม่คะ วันนี้ตื่นเช้าจังเลย ปลายเดือนเห็นมารดาเดินลงมาด้วยความเร่งรีบ ในมือของท่านมีพระสององค์ จะไปขับรถเที่ยว นอนโรงแรมต่างจังหวัดแบบนี้ มันน่ากลัวนะลูก เอา ห้อยพระหน่อยก็แล้วกัน คุณหญิงตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอจะเดินไปหา ก็เห็นว่าลูกทั้งสองนั้น ห้องเงียบสงบเป็นอย่างยิ่ง สงสัยจะพากันเข้านอนตั้งแต่หัววัน หากความจริงที่คุณหญิงไม่รู้ก็คือ คนทั้งสองน่ะ นอนกันจริงๆ แต่เป็นนอนด้วยกันในห้องเสื้อผ้า แล้วก็ออกมาเอาอีกทีตอนสี่ทุ่ม คุณนับขา มานี่หน่อย ปลายเดือนเอ่ยเสียงหวาน ก่อนนะ แม่สามีทั้งรักทั้งหลง ทำอะไรท่านก็รักไปหมด มาแล้วค่ะ นับดาวมาถึง ก่อนที่มารดาจะสวมพระให้ ส่วนปลายเดือนนั้นสวมไปแล้วก่อนหน้า คนทั้งสองไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ ก่อนที่คุณหญิงจะอวยพรให้เดินทางปลอดภัย ก็กลัวว่าผีจะหลอกเอา ก็เลยหาพระมาให้เด็กๆสวมใส่เอาไว้บูชา ทั้งสองยกมือไหว้อีกครั้ง แล้วตามเข้าไปสวมกอดคุณหญิง ก่อนจะพากันขึ้นรถแล้วขับออกไป ฝ่ายคุณหญิงได้แต่ยืนมองตาม เมื่อคืนนี้นางฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับเด็กทั้งสอง แต่ไม่หรอก บางทีอาจจะติดซีรีส์มากไป ก็เลยเอาเรื่องราวในหนังมาฝัน อีกอย่างคือ เขาบอกฝันร้ายจะกลายเป็นดี พอรถพ้นรั้วออกไป คุณหญิงก็ตรงเข้าครัวไปทำอาหารเพื่อถวายพระที่วัด ไม่สบายใจก็แค่ไปทำบุญ คนแก่อย่างนางจะเอาอะไรมากมายล่ะ ออกรถได้ หลังเห็นรถของนับดาวขับไปไกลแล้ว ไลลาก็บอกคนของตัวเองให้ขับตาม รถของนับดาวมีเครื่องติดตาม ไลลาให้คนของบิดาเอาไปติดตั้งไว้ตอนที่นับดาวไปทำงาน อีกฝ่ายคงไม่รู้ว่าหลังจากนั้นไลลาก็ติดตามนับดาวมาโดยตลอด ตามเหมือนคนบ้า ตามเหมือนคนไม่มีแผนอะไรเลย เพราะอยากรู้ความเป็นไปของนับดาวว่าจะมีความสุขมากแค่ไหน มันก็แปลก การที่ไลลาทำแบบนี้เหมือนการกรีดลงไปบนแผลของตนซ้ำๆ มีแค่ไลลาที่ได้รับความเจ็บปวด มีความสุขกันเหลือเกินนะ ไลลามองภาพของคนทั้งสองที่แอบถ่ายมา แต่ละภาพไม่มีร่องรอยของคำว่าเสียใจเลยแม้แต่น้อย กลับกัน ใบหน้าของปลายเดือนและนับดาว เต็มไปด้วยความยินดีปรีดา นายครับ เป้าหมายออกจากบ้านแล้วครับ รถคันหนึ่งเองก็กำลังขับตามรถของนับดาวเช่นกัน เขาต่อสายหาผู้เป็นเจ้านายว่าจะให้ทำอย่างไรต่อ รู้ไหมว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหน ปลายสายสอบถาม คนที่อยู่หลังพวงมาลัยจึงตอบว่า คิดว่ากำลังจะขึ้นทางเหนือ เพราะขับรถตามมาสักพักแล้ว จึงรู้ว่ารถคันข้างหน้าของตนเองกำลังจะเดินทางไปที่ใด ส่วนเป็นจังหวัดไหนนั้น เขาเองก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ขับตามไปเรื่อยๆ อย่าให้พวกมันรู้ตัว ถ้าหาโอกาสก็จับตัวปลายเดือนมา แล้วผู้หญิงอีกคนล่ะครับนาย อีกคนแกอย่าไปแตะเชียว นั่นลูกท่านนายพล ถ้าไม่อยากตายก็อย่าหาเรื่อง ถ้าหาจังหวะไม่ได้ ก็ปล่อยปลายเดือนไปก่อน ได้ครับนาย เดี๋ยวผมจะโทรบอกเป็นระยะนะครับ ชายหนุ่มวางสาย ก่อนจะมองไปยังรถคันที่ตัวเองกำลังขับตามอยู่ ดวงตาของเขาดำมืด มุมปากแสยะยิ้มอย่างน่ากลัว ทั้งตัวของนับดาวและปลายเดือนจะรู้ไหมนะ ว่าตอนนี้มีคนสองกลุ่มกำลังติดตามตัวเองอยู่ หนึ่งคือ ผู้หญิงที่ยังถือสิทธิ์คู่หมั้นของนับดาว และสองคือ กลุ่มคนปริศนาที่กำลังติดตามปลายเดือน